สวัสดีครับทุกคนอยู่กับแฮมครับและนี่คือช่อง Ham Akasit ครับ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับพวก streetwear เนาะรองเท้านะครับหรือ menswear นะครับก็สามารถที่จะกดติดตามได้นะครับกดเอ่อ subscribe นะครับกดแชร์หรือว่ากดกระดิ่งไว้ได้นะครับถ้ามีคลิปใหม่เราจะได้เจอกันโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะครับรองเท้าอีก คู่หนึ่งแล้วกันที่ผมเพิ่งได้มาเนาะก็จริงๆคู่นี้ออกมาตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสซื้อนะครับก็วันนี้ได้มาหนึ่งคู่นะครับจากในกลุ่มเนาะเป็นเอ่อรองเท้ามือหนึ่งแล้วกันแต่ว่าเอ่อได้ราคาที่แบบเหมือนราคาป้ายมาเลยเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับคู่นั้นนะครับก็คือ Air Jordan วัน High Taxi นั่นเองครับซึ่งเอ่อตัวนี้นะครับก็กล่องนะครับจะเป็นกล่อง Nike Air Jordan นะครับสีเหลืองนะครับมี โลโก้ Nike สีดำนะครับแล้วก็มี swoosh ด้วยเนาะทีนี้ คู่นี้นะครับผมได้มาเป็นไซส์ สิบจุดห้า ยู เอส นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันแล้วกันว่าตัว Air Jordan Taxi เนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากสีแท็กซี่นะครับสีเนี่ย colorway เนี่ยมันถูกเอ่อเอามาจากรถแท็กซี่ครับที่อยู่ในเมืองนิวยอร์กเนาะจะเห็นว่าถ้าใครเคยดูพวกหนังฮอลลีวูดหรือพวกหนังฝรั่งนะครับก็จะเห็นแบบถ้าถ้ามีฉากเกี่ยวกับในเมืองนิวยอร์กเนี่ยเราก็จะเห็นแท็กซี่สีประมาณนี้ครับเป็นสีเหลืองแบบเหลืองแก่ๆเข้มๆหน่อยเนาะเอ่ออยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเวลาตัวนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากแท็กซี่แบบนั้นนะครับสีเดียวกันเนาะซึ่งเปิดกล่องมาครับก็จะเจอกับกระดาษห่อนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นตัวรองเท้าเหมือนเดิมนะครับอย่างรุ่นนี้เนี่ยเอ่อที่ผมได้มาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ว่าถ้ากดจาก เว็บหรือกดจากช็อปเนี่ยมันจะมีเชือกสำรองให้หรือเปล่าแต่เท่าที่ดูอันนี้ไม่มีเชือกสำรองนะครับก็ ด้านในเนี่ยจะมีแค่ตัวดันทรงนะครับที่เป็นกระดาษแข็งเหมือนเดิมนะครับของ Nike เนาะ ก็ นี่ครับนี่นี่คือตัวรองเท้านะครับให้ทุกคนดู ใกล้ๆสีจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น Yellow Toe นะครับ Air Jordan วัน High Yellow Toe เนาะในชื่อในในเว็บนะครับซึ่ง Colorway ครับก็จะเป็นสามสีครับมีสี เหลืองนะครับแล้วก็สีดำนะครับแล้วก็มีสีออกขาวไปทางแบบตุ่นๆออกไปทางครีมหน่อยๆจะไม่ได้แบบขาวจั๊วะซะทีเดียวเนาะแบบมันจะมีความแบบวินเทจเล็กน้อยนะครับซึ่งตัว Yellow Toe ครับก็จะเป็น Toe Box สีเหลืองนะครับ Toe Box สีเหลืองนะครับตัดด้วยขอบสีดำตรงนี้นะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็น swoosh สีดำนะครับเป็น swoosh สีดำยาวไปจนถึงด้านหลังเนาะก็สีหลักๆเนี่ยตัว Yellow หรือว่าตัวสีเนี่ยครับก็จะเป็นอย่างที่บอกเป็นสีแท็กซี่นะครับรวมถึงลิ้นนะครับตัวนี้ลิ้นเป็นสีดำเนาะแล้วก็มีป้าย Nike สีขาวปักด้วยตัวอักษรสีเหลืองนะครับกับโลโก้ swoosh นะครับ insole ครับเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เป็น Nike Air สีดำอันนี้ยังไม่เคยใส่เลย insole ยังอยู่เนาะไม่เหมือนคู่ที่แล้ว insole ไม่เหลือแล้วนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ midsole ก็จะเป็นอย่างนี้อย่างที่บอกก็จะเป็นสีขาวออกจากวินเทจหน่อยๆนะครับแล้วก็พื้นรองเท้านะครับเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองเช่นเดียวกับตัวสีหลักของตัวรองเท้าเลย อยู่นะครับก็ อ๋อแล้วก็มีปั๊มด้วยนะตัวนี้มีปั๊มโลโก้ Wing Air Jordan นะครับสีดำไปบนหนังสีเหลืองเลยซึ่งหนังเนี่ยก็จริงๆก็ค่อนข้าง เหมือน Air Jordan ตัวอื่นๆนะครับผมว่าเกรดมันก็ดีระดับหนึ่งเนาะแล้วก็ถ้าถ้าเราดูในเนื้อจริงๆอ่ะตัวตัว Yellow Toe เนี่ยมันจะมีความแบบยับยับยับเล็กน้อยอะครับ เนาะหรือว่าหนังด้านข้างเนี่ยก็จะมีความแตกลายเล็กน้อยมีความยับหน่อยๆดูแบบ ให้มันดูแบบ feel แบบเก่าเล็กน้อยเนาะมีความวินเทจ เนาะสองข้างนะครับเหมือนกันประมาณนี้เนาะก็จริงๆสีเหลืองเนี่ยเป็นสีที่ตัวนี้ผมมองว่าสวยนะแล้วก็น่าจะแต่งตัวได้สนุกหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบแต่งตัวสีสันนิดนึงเนาะใส่เสื้อสีเหลืองแบบที่ผมใส่วันนี้นะครับอย่างเสื้อดิวเฮาส์สีเหลืองเนาะ เนาะสีเหลืองดำนะครับหรือว่าสีออกไปทางขาวครีม นะครับหรือว่าจริงๆเอาไป matching กับสีอื่นๆนะสีกรมท่าสีน้ำเงินอะไรเงี้ยจริงๆ match ได้หมดเลยผมคิดว่าเอ่อเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะแต่งตัวสนุกพอสมควรเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะก็ใครที่ สนใจก็ลองไปหาได้นะครับตามร้าน resale นะครับใน ไอ จี ใน Facebook หรือว่าในกลุ่ม Facebook ที่ resale รองเท้านะครับ Nike ตัวนี้ราคาไม่แรงเพราะว่าราคาป้ายเนี่ย หกพันสองร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมได้มาราคาเดียวกับราคาป้ายเลยแล้วก็ส่วนใหญ่อะครับในตลาดเนี่ยขายกันอยู่แบบบวกไม่เกินแบบนิดหน่อยอะห้าหกร้อยนะ หกพันห้าร้อย หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย ประมาณนี้ครับไม่ได้ไม่ได้แบบ resale ไกลแบบหลักหมื่นเหมือนพวก Lost and Found หรืออะไรอย่างงี้ก็ราคาจับต้องได้นะครับแล้วก็ใส่เท่ด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปตามดูเนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ